จากข่าวดังที่เคยเป็นกระแสว่อนเน็ต
กรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่นกับใครไม่เล่น
ที่โทรหาน้องที่เป็นพนักงานธนาคารโดยตรง
เหมือนกับเป็นการกระชากหน้ากากของบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
สาวแบงค์ตลบหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คุณออกไลฟ์ด้วยนะคะ ตอนนี้มีคนอยู่ดูอยู่ประมาณ600,000กว่าคนนะคะ ขอบคุณสำหรับชื่อที่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งความให้นะคะพี่
สู่ที่มาของภาพยนตร์ที่กำลังฮอตฮิตระดับประเทศ อ้ายคนหล่อลวง หนังที่ได้แรงบันดาลใจจากข่าวดัง สู่ฉากสำคัญที่นางเอกของเรื่องโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหลอกเงิน แต่ด้วยความที่เธอเป็นอดีตสาวแบงค์จึงจับไต๋นักต้มตุ๋นได้
คุณสวยแหละ โทรมาหลอกอดีตสาวแบงค์อย่างฉันจึกเลยดิฉันจะโพสต์คลิปเสียงคุณลงโซเชียลคุณดังแน่ เปิดทีวีรอดูได้เลย จอมขวัญจิตดี nadech อ่านข่าวคุณแน่เฮ้อแค่นี้นะ
แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณมารีนาแสงฉาย สาวแบงค์ที่ตลบหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์นำไปสู่การจับกุมกว่า 200 คน
เขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละค่ะ โทรเข้ามาปลอมแปลงเบอร์ แล้วก็บอกว่าเป็นตำรวจให้เช็คเบอร์ได้เลย แล้วใช่จริงๆ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล คุณอินนาจิตริมเอมหรือเปล่าครับ
ทำไมไม่บอกหนู
มีแฟนเด็กหลอกเงินไหม
ไม่มีค่ะ ขอยิ้มให้ดูหน่อย เหมือนในหนัง ยิ้มให้ดูหน่อย ดีใจที่ว่าเรื่องที่มันเคยประสบมาอย่างเงี้ยค่ะ ได้มีส่วนในการถ่ายทอดออกมาเป็นหนัง หนังดีสนุกคือนั่งขำกันตลอดเลย
ไปร่วมพิสูจน์สถานการณ์หักเหลี่ยมนักต้มตุ๋นในหนังที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง อ้ายคนหล่อลวง วันนี้ในโรงภาพยนตร์